ส่งเสียงดังๆอยากถ่ายรูปกัน อันนี้เป็นชั้นบนใช่ไหมฮะ ทุกคนครับวันนี้ทุกรูปทุกคลิปนะฮะฝากด้วยกับแฮชแท็กนะครับไอคอนสยาม X Mark Tuan นะครับ วันนี้เราจะดันให้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะฮะ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปนะครับ
ขอกล้องไลฟ์หน่อยครับ ขอกล้องไลฟ์หน่อย
โอเค ยังไงดียังไงดี โอเคเป็นภาพนิ่งก่อนนะฮะภาพนิ่งนะครับ เป็นภาพนิ่งนะฮะ เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว แฟนคลับครับ แฟนคลับยืนได้เลยนะฮะจะยืนได้ไหมอ่ะ ถ่ายรูปด้วยกันไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะบังกันนะเดี๋ยวจะบังกัน หล่อไหม
อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับแฟนๆทุกท่านครับ เดี๋ยวจะมีประโยคนึงที่เราอยากจะให้พูดพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมกับมาร์คควานนะครับ ก็คือไอคอนสยาม X Mark ควาน ไอคอนสยาม X Mark ควานนะครับ เดี๋ยวจะคันดาว3 2 1ไอคอนสยาม X Mark ควานและก็จะมีภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวนะฮะทุกคนจะอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะพร้อมนะฮะ
พร้อมไหม
Are you ready? โอเค ถ่ายนะฮะวิดีโอถ่ายนะฮะจะให้ไอคอนสยาม X Mark ควานแล้วนะครับ
อาเซลฟี่กับแฟนๆก่อน
โอเค
เรายังฮะขออีกหนึ่งครั้งนะทุกคนพูดพร้อมกันนะฮะไอคอนสยาม X มาร์คทวนนะฮะ
พร้อมกันนะฮะ together ไอคอนสยาม X Mark ควาน one two เดี๋ยวมาก็หันมาทางนี้นะฮะ โอเค ready at the count of three 3
3 2 1ไอคอนสยาม
2 1
X มาร์คทวนเย้ ทุกคนยังขอเป็นไอคอนสยาม X มาร์คทวนเหมือนกันนะฮะ
เอาพร้อมไหม เดี๋ยวทวนนะ เดี๋ยวผมนับ 3 2 1 แล้วไอคอนสยาม X Mark Tuan นะครับ พร้อม 3 2 1
เย้ อีกครั้งหนึ่งขอเป็นภาพนิ่งใช่ไหมฮะภาพนิ่งนะฮะ อีกรอบหนึ่งทุกคนฮะอีกรอบหนึ่ง 3 2 1เย้ หล่อไหม ต้องบอกว่าเป็นการแถลงข่าวที่ exclusive แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะฮะ สำหรับ special press conference with มาร์คทวนของเราในครั้งนี้ครับ
สุดยอดฮะ คุณนุ้ยครับ
ครับพี่เจมส์
สุดยอดจริงๆครับ นี่เรียกน้ำย่อยนะฮะ